ตอนนี้ขึ้นถึงเลย
แหมมันก็เดี้ยงแล้ว
วันนี้เราไปกันสองคนดีกว่า
เออไปนะ เมื่อวานน่าจะค้างวันนี้ขึ้นต่อ แล้วไปยกของ แทนที่เมื่อคืนเหนื่อยจะหลับสบายอาบน้ำไม่ทัน
นั่งโม้กันอยู่
ไม่ใช่นั่งโม้จ่ายของเสร็จจะไปอาบน้ำน้ำที่ไหนก็เลยไม่กล้ากะว่าก็เอานอนแล้วกัน
ได้
ไม่ได้
ทางนี้ครับ
อ่า
เรามา เร็วไปนิดหนึ่ง ถ้าช้ากว่านี้อีกประมาณ2 อาทิตย์
สิ
ต้นนี้จะออกดอกสีขาวใหญ่มาก
ดอกอะไร
ทั้งต้นไม้เลย
ดอกอะไร
เขาเรียกว่าไปหลาน White orchid
อ๋อ
ทำไมตั้ง White orchid ไว้ที่นี่เพราะว่าชื่อเล่นของซูสีชื่อไปหลาน มาชื่อตรงกับต้นไม้
ต้นไป
White orchid นะสวยมาก ห้องนี้นะครับก็เป็นห้องนอนห้องเสวยอาหารของซูชิไทโฮนะฮะ เชิญมาดูใกล้ๆ
เขาเข้าไปเขาลงมาไม่ได้ เขาชอบ
สร้างระเบียงยาวขึ้นมา ตอนที่สร้างสวนนี้ใหม่ๆนะไม่มีระเบียงยาว เป็นกลางแจ้ง เวลาฝนตกนะซูสีเที่ยวไม่สนุกไม่มีที่ตากฝนเขาก็เลยสั่งให้สร้าง กันลมกันฝนได้ก็เลยระเบียงยาวสร้างขึ้นทีหลัง ซ้ายมือของระเบียงยาวคือทะเลสาบที่เราถ่ายเมื่อกี้คุนหมิง ขวามือของระเบียงยาวก็คือภูเขาอายุยืนสูง60 เมตรที่ถมขึ้นมานะฮะ ทีนี้ผมจะพาท่านเดินตรงไปเลยโดยไม่ย้อนกลับมาที่นี่ จนถึงปลายสุดของระเบียงยาว ท่านจะได้เห็น เรือหิน นะเรือหินอ่อนนะ และก็เลี้ยวขวาตรงไป ถึงร้านอาหาร นะ บอกว่าท่านบอกว่าจะถ่ายรูปไม่เดินระเบียงยาวไปอยู่ข้างหลังริมฝั่งทะเลสาบก็ได้แต่ตรงไปอย่าย้อนกลับมาที่นี่เราไปด้วยกันนะ ไปเถอะ
ก็
ดูข้างล่างมีเพราะว่าข้างบนคนเยอะเราดูข้างล่าง คนฉลาดดูข้างล่าง
เจอฉลาด
这个岛屿是什么？
ไม่มี
โอ้
ไปออกก็สว่าง ตอนนี้ยังหน้าไม่มืด อย่างนี้เอาปลามาปล่อยมันก็ต้องมีนะ ฟุ่มเฟือยอยู่คนเดียว
ไปเรื่อยๆนะ เราจะไปเรื่อยๆไปแล้วก็ถ่ายรูปไปนะ
อันนี้เป็นหอพระหอมนะครับ ที่ไหว้เจ้าของชูศรีไทเฮาขณะนี้อยู่ระหว่างการบูรณะซ่อมแซม เข้าบริเวณทะเลสาบคุนหมิง เมืองปักกิ่งนะครับ
莹莹，你过来，咱把以豪你那儿去了啊。来，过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 来，莹莹。来，莹莹。
เฮ้ย ชื่อเป็นอะไรสกปรก เนี่ยข้างหลัง
哎呀，那干
ผ้าที่ไหน
เรือที่สร้างด้วยหินอ่อนของพระนางศรีไทเฮา แต่ว่าแล่นไม่ได้ โดยสร้างเอาไว้ ในทะเลสาบที่ขุดขึ้นด้วยคน มีความลึก 2 เมตร เอาดินที่ขุดขึ้นมาไปถมบนภูเขาสูง 68 เมตร
上去吧，啊，别在这下边，上去吧。
来，
你腿，你自己照。是，太脆的，是不是？
一、二。
ถ่ายนี่ถ่ายด้วย
ข้างหลังตอนนี้คือเรือหินนะคะ เรือหินอ่อนของพระนางซูสีไทเฮา สวยมากนะคะ เป็นร้อยปีแล้ว
来来来，我拿，谢谢你啊，谢谢。
เงิน
เออมังกรนี่แหละ
กี่หมื่นกี่แสน
เนี่ยสีเงินเนี่ย
สีขาวสีเงินเนี่ย
นี่เหรอ
มังกรเนี่ยปลา
อันนี้ปลาช่อนเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่มันเหมือนปลากระพง
อะไรอ่ะปิรันย่าปลาปิรันย่า
หูน้ำทำไมใส
ยศเยี่ยมญาติเลย ตกลงสีเงินเรียกว่าปลามังกร
ปลามังกร
อโรวาน่าเนี่ยนะ นี่แหละ ไม่ มันเป็นชื่อ
ปลาดุกบ้านเรา
看见鱼都新鲜吗？你看，没见过。
大白鲨吧。
你看。
บ้านเราแดง
พูดเล่นพูดเล่น
เหมือนปลาทับทิมบ้านเรา
อีเราจับ ห้ามลงไปล้วงห้ามล้วง
这两个水草真的还是不一样。这两个水草是本馆唯一保存的两个水草，本馆的工作人员。水草呢是非常难饲养，它们需要一定的光合作用，而且呢就像咱们种庄稼一样，庄稼要施肥，水草一样也要施肥，水肥、根肥等等一系列。好，咱们转过来看一下，在这两个展示当中，为大家展示的小鱼呢，都是家庭中比较容易饲养的小鱼。来看一下，不像
ถ้ามันตายเอาไปทำอะไร
ตาย
ตายก็จะออกมาก่อน
อันนี้ตัวนี้เน่า
ตายก็ขึ้นภัตตาคาร
ตายขึ้นภัตตาคาร
ฉลามนะ ฉลามนะอีมันไม่กินปลาเล็กกิน ปลาแล้วแต่มัน เราต้องเอาพันธุ์
น่าจะอร่อยเพราะ
10块一包，10块一包，1元一包。
มันบอกแพ็คเท่าไหร่นะ โอ้ยน้องคุณชอบ ของเปรี้ยวเนี่ยชอบที่สุด
แอร์ตัวเล็กแอร์อะไรเนี่ย แอร์ตัวเล็กนิดเดียวแอร์เนี่ย ใช่ นะ
มาดูก็บอกว่าปีนี้จะเป็นโรคกระดูก
จริง Underground City
进了。
ไม่ใช่แล้วคนนี้ใหญ่ เครื่องเงินมันสวยนะ
ดู หลังมันสวย
ให้ดูจากข้างหลัง
ดูหน้าเหมือนเดิม หน้าเก่าๆเรื่องหลังคนละเรื่อง
คนเก่า
อีหนูไปไหน อีหนูไปไหนอีหนูคนรักของผมไปไหนเมื่อกี้
เข้ามาบริเวณหอฟ้านะครับ ก็มีการเต้นรำ เป็นวันอาทิตย์ ในสวนลุมพินี
นะครับซึ่งเนื้อเป็นไม้
มาถึงหอชินหอฟ้า
ไม้สน นะฮะ ในห้องนี้ นะครับเดี๋ยวท่านขึ้นไปดูนะฮะ จะได้เห็น ซ้ายมือกับขวามือเป็นป้ายวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหมด8ชั่วคนของฮ่องเต้ป้ายนี้เป็นของจำลอง นะและก็ตรงกลางมีป้ายพระพุทธเจ้า นะจักรพรรดิในสมัยโบราณก็นั่งคุกเข่าไหว้อยู่ข้างใน เพื่อให้ประเทศชาติได้รับการเก็บเกี่ยวอุดมสมบูรณ์นะ หลังจากนั้นฮ่องเต้จะเสด็จลงจากที่นี่ ไปอีกฝั่งหนึ่ง360 เมตรไปอีกที่หนึ่งที่กลางแจ้งกลมๆนะขึ้นไปข้างบนทำพิธีขอฝนนะ
ไม่ได้ขอตรงนี้เหรอ
อะไรขอเฉพาะขอเก็บเกี่ยวนะขอฝนอยู่ฝั่งนู้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านจะ ถ่ายรูปที่นี่ก่อนเสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนดูซึ่งเขาไม่ให้เข้าไปข้างในดูแต่ข้างนอก แล้วก็ลงมาดูห้องนี้ด้วย เป็นห้องเก็บเครื่องดนตรีโบราณ นะพวกขิมขลุ่ยซอ นะ ทั้งหมดใช้เวลา 20 นาทีแล้วก็กลับมาที่นี่ผมจะพาดูต่อ ถ่ายรูปขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาที่นี่ 20 นาทีทั้งหมด นะฮะ
ขึ้นไปที่ตัวนั่น
อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไอ้นี่มันตัวหมี ตัวหมีตัวสัตว์
นะ
เนี่ยตัวหมีตัวสัตว์
แกะหินเนี่ย
นี่ไงฮะ ตัวหมีตัวสัตว์
อ๋อ นี่ทำ ของจริงเลยเนี่ย
แต่ว่าป้ายมอง
奶奶来的，那听奶奶我呢。
过来吃的来。
你要不听我来。
วัวถวายเลย ถวายวัวตัว
อ่าใช่เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่หอฟ้า เป็นที่ไหว้ขอ ให้เก็บเกี่ยวพืชผลที่ดี ของพระเจ้าแผ่นดิน สมัยราชวงศ์ชิง หอนี้สร้างด้วยไม้อะไรนะ
ไม้สน
ไม้สนทั้ง
ไม้สนข้างหลังไม่มีตะปู
ไม่มีตะปู เคยถูก ฟ้าผ่า ทำลายมาครั้งหนึ่งแต่ก็บูรณะขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราจะไปที่หอขอ
ฝน
อะไรนะ
ลายขอฝน
ขอฝน
ลายขอฝน
ไอ้นี่มันเป็นดินเผาเหรอ
นั่นแหละสิจะ
รู้สึกว่า
ไม่ใช่หิน
รุ่นชิงเนี่ยทำดินเผามากเลยนะ เพราะมันทำได้เร็วกว่า
ครับ ดินเผานะจ๊ะนะ
คนทานมาสู้
ไม่สู้หิน
ไม่ได้เลยดินเผาเลย
ดินเผาเลย
เหยียบไปมากกว่า
แข็ง
ใช่ไม่เอาละเฉพาะเอากำแพงกับประตูแดง สีอย่างอื่นไม่เอา
เร็วติดขึ้นมาหน่อย ติดขึ้นมาติดขึ้นมาติดขึ้นมา
อาจารย์
要进，哎，哪里来吗？那怎么办？
我们家那个楼矮，12层吧，就12，直上直下的，一层就是。
ยังค่ะ ไม่เขาบอกว่าที่สวนมา ไม่ได้ก็เลยมารับไม่เห็นมีเลย ยังไม่ออกมาฮะ เข้ามา
กลัวจะหลง ตรงนี้ ที่นี่มี3ห้อง3ตำหนัก3ตำหนักนี้เดิมทีเป็น สถานที่เก็บ ป้ายวิญญาณ บรรพบุรุษ8ชั่วคนของจักรพรรดิ8ชั่วคนนะฮะป้ายแต่ตอนนี้ป้ายนี่เป็นของใหม่ไม่ใช่ของเดิม ยามปกติ ป้ายเหล่านี้เก็บใน3ห้องนี้ เวลาประกอบพิธีขอฝนที่เราเห็นเมื่อกี้ข้างบนเขาจะย้ายป้ายจาก3ห้องนี้สู่ข้างบน พอพิธีเสร็จแล้วเขาจะเก็บที่เดิม สิ่งที่น่าสนใจคือกำแพงล้อม เขาเรียกว่ากำแพงสะท้อนเสียง นะฮะ คือคนหนึ่งพูดฝั่งนี้ อีกคนหนึ่งเอาหูแนบหูชิดกับกำแพงได้ยิน เหมือนกับโทรศัพท์ ทีนี้คนฟังเยอะมาก รัฐบาลจีนก็เลย นะครับ ซึ่งขึ้นไปข้างบนนะ เป็นกลางแจ้ง นะฮะ ซึ่งใช้ครั้งสุดท้ายก็ปลายสมัยราชวงศ์ชิง เดี๋ยวนี้เลิกใช้แล้ว นะ ไม่ใช้แล้วครับ เป็นสวนสาธารณะ นะ เขาถือว่าเป็นสิ่งงมงายประชาชน สิ่งงมงายประชาชน ทีนี้เราจะขึ้นสวรรค์สู่ข้างบนไปทำพิธีขอฝน นะฮะ เราไม่ขอ
ขอหิมะตกได้ป่ะ
可以在这儿给你们照。 จุดศูนย์กลางไง ที่ไหว้พระ ไหว้พระของคนแก่